วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เราจะมาเพาะ เมล็ด ลำไยพันธุ์อีดอกันนะคะ เป็นเมล็ดลำไยที่ เราซื้อมาทานจากโลตัสนะคะ และเมื่อทานเสร็จเราก็เลยคิดว่าเราจะเพาะเมล็ดเอาไว้เพื่อเพาะต้นกล้าให้ออกรากนะคะ แล้ววิธีการเพาะของเราเนี่ยแค่1คืนเท่านั้น เมล็ดลำไยก็จะออกราก 2 คืนถึง 3 คืนก็ลงเพาะชำในดินได้เลยนะคะ โดยเราจะใช้น้ำเปล่า ใช้ผงชูรส นะคะ ผงชูรสนิดหน่อยหรือสักครึ่งช้อนชา กะปิครึ่งช้อนชา แล้วก็ น้ำ ดื่มชูกำลังกระทิงแดงครึ่งช้อนชานะคะ กระทิงแดงเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องการกระตุ้นรากกระตุ้นการออกรากอะค่ะ สร้างฮอร์โมนกะปิก็เหมือนกันช่วยให้การออกรากเจริญเติบโตเร็วนะคะ แล้วก็ผงชูรส ก็จะช่วยกระตุ้นเรื่องราก ทั้ง3ตัวนี้จะช่วยในเรื่องรากเรื่องใบเรื่องดอกนะคะ แต่ว่าการที่เรานำมาผสมอันนี้ทำให้เขาออกรากได้เร็วขึ้นและไวขึ้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็ เติมน้ำใส่น้ำลงในกระมังนะคะ เราจะแช่ไว้ในกระมัง เพียงแค่1คืนเขาก็จะออกรากมาให้เราแล้วล่ะค่ะ แต่สักประมาณ3คืนเนี่ย ก็จะ ออกรากจนหมดนะคะ แล้วเราก็ใส่ เมล็ดลำไยลงไปนะคะ จะอยู่ที่ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใส่น้ำให้ท่วม นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมา ละลายกะปินะคะ กะปิก็จะละลายยากหน่อย แล้วก็ละลายในนี้ก่อน อันดับแรกเราจะใส่น้ำชูกำลังเนี่ย1ฝา 1ฝาหรือประมาณ1ช้อนชาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แค่1ฝาพอค่ะ ช่วยกระตุ้นการออกรากผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็นิดหน่อยก็ประมาณสักครึ่งช้อนชา ผงชูรสนะคะ ผงชูรสอายิโนโมโตะนี่แหละค่ะ นะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็ เราก็จะใส่กะปินะคะกะปินี่ก็ จะยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นยาชูกำลังเนี่ยเขาบอกว่า ควรจะเป็นกระทิงแดง จะมีคุณภาพ ที่สุดนะคะต่อ เนี่ยนะคะ ต่อผลไม้ นี้ อนุญาตนะคะ เราก็จะต้องละลาย ให้กะปิเนี่ยให้กะปิมันละลายนะคะ ถ้าเราไปละลายในนี้มันก็จะง่าย ละลายให้เขาละลายก่อนแล้วเราถึงจะไป นะคะ แล้วเราค่อยไปละลายใส่ไปในกะละมังที่หลังนะคะ ทำให้เขาละลายในถ้วยก่อน นะคะ นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็เทลงไป ถ้าเดี๋ยวมีเหลืออยู่แล้ว เดี๋ยวเขาก็จะละลายลงไปค่ะ นะคะอีกนิดนึง อันนี้ค่ะ กะปิผงชูรสเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย จะช่วยกระตุ้นให้เขา มีรากงอกขึ้นไวมากเลยค่ะ ภายในคืนหรือ2คืนไม่ คืนเดียวก็ จะออกรากมาแล้วค่ะ นะคะ โอเคค่ะแล้วก็คน นิดหน่อยพอค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็ แช่ เห็นไหมคะ เราก็แช่ ลำไยพันธุ์อีดอของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ1คืนเราก็จะเห็นรากเขางอกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เราได้แช่ หลังจากที่เราได้แช่เม็ดลำไย ไป1คืนนะคะ ด้วย ผงชูรสกะปิและน้ำดื่มชูกำลังกระทิงแดงนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูผลงานนะคะ จะมี งอกออกมาแล้วค่ะ จะมีรากงอกออกมาแล้ว นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีรากงอกออกมาแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็มีแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เพียงคืนเดียวเท่านั้น นี่นะคะ นี่ค่ะ จะมีรากงอกออกมาหมดแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าอันไหนที่มีรากงอกแล้วบ้าง นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีรากงอกแล้วนะคะ นี่ก็มีแล้ว มีรากงอกออกมาหลายเม็ดแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เพียงคืนเดียวเท่านั้น นี่ค่ะ นี่ก็เริ่มงอกแล้วนะคะ เพราะเราได้ใส่ สูตรการ อันนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มโผล่แล้วไหมคะ นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขามีเริ่มงอกออกมาแล้ว แต่ว่ายังไม่หมดทุกเมล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ รากเขางอกมาแล้วค่ะ อย่างเงี้ยพร้อมที่จะลงดินได้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะแช่ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะงอกออกมาหมดนะคะ เนี่ย เขาก็เริ่มงอกกันแล้วนะคะ จากอันนี้ที่งอกออกมาหมดแล้ว เราสามารถนำไปเพาะได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราอาจจะให้เขางอกอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ การเพาะเมล็ดลำไย ด้วยสูตรของเรานะคะ เพียงคืนเดียวเท่านั้น เมล็ดลำไยก็มีรากงอกออกมา เยอะแยะเลยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปทำดูนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วมีคลิปอะไรจะมาเสนอใหม่นะคะ เราทำสวนทุเรียนเป็นหลักค่ะ แต่ว่าผลไม้ที่เรามาทานเราจะไม่ทิ้ง เราจะมาเพาะแล้ว เพื่อปลูกไว้ทานต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ